นิดนึงค่ะลูกค้าขา นิดนึง สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากตัดผมลูกค้า ผู้เข้าประกวดหนุ่มครีโอปีนี้นะคะ 2014 เนาะ 2014 หมายเลขอะไรคะ
28ครับ
28 น้องแก๊ปนะจ๊ะ ที่นี่มีน้องโตโต้กับน้องแก๊ป2คนอันนี้ก่อนสูงเท่าไหร่คะ
179ครับ
179 เห็นไหมถ้านอนไวกว่านี้จะ 185 มาเดี๋ยวเราไปนิดนึงค่ะ 179 ก็สูงมากนะพี่แจ๊คสูง 168 เองนะคะ แต่ผู้หญิงนะค่ะ สูงมากไม่ดีเนาะ เอ๊ะผู้ชายอยู่ไหนอ่ะ น้องแก๊ปเดี๋ยวรอด้วยเดี๋ยวไปด้วยคนนึงค่ะกล้องมือถือ iPhone 5พี่อยู่ไหน ค่ะเดี๋ยวห้องน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวผู้ชายบอกว่าห้องน้ำก่อนเพราะเห็นความสวยของพี่ไม่ได้อดทนไม่ได้เลย นี่อีกคนนึงนะคะ อันนี้ไม่ใช่หนุ่มคีโออะไรหรอคะนี่คือผัวพี่ค่ะ <laughs> น้องค่ะ ชื่อน้องอะไรลูก
ที่ตองครับผม
รับโทรศัพท์นิดนึงค่ะ ชื่อสอง สูงเท่าไหร่เนี่ย
180เซนติเมตรครับ
180 เซนนะคะ สูงกี่นิ้ว
สูงกี่นิ้วเหรอ5-6 นิ้ว
5-6 นิ้วนะจ๊ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอด้วย เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะถ่ายรูปคู่ด้วยนะคะ วันนี้ตัดผมกับช่างจีจี้จีจี้ตัดผมให้แต่น้องเขาอะไม่เอาขึ้นเขาเบื่อแล้วเขาจะเอาลงบ้างเนาะ จีจี้ตัดที่แอดวัน ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเครู้เรื่อง ฝากผลงานด้วยนะคะ แล้วก็น้อง งานเยอะมากถ่ายแบบใช่ไหมช่วงนี้ลูก
เดินแบบถ่ายแบบเล่นละคร
ละครเรื่องอะไร
แต่ไม่บอก
ละครบอกไม่ได้ช่องได้ไหมบอกช่องได้ไหม
ตอนนี้เป็นช่อง YouTube ครับ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะพอดีเจอลูกค้าเขาไม่ได้มาด้วยกันนะคะ เป็นลูกค้า ก็อันนี้น้องต๋องสายเดินแบบอยู่แล้วเนาะออกงานอะไรเงี้ยเล่น
ครับ สวัสดีครับ
ละครเข้าวงการไปเรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ตัดผมที่ร้านมาตั้งแต่ยังไม่ได้เข้าเนาะ
ตั้งแต่ สมัยหนุ่ม
หนุ่มๆนะคะ ตอนนี้อายุ 22 อันนี้เท่าไหร่นะลูก
21ครับ
21 นะครับ อายุห่างกันแค่ปีเดียวเนาะ อันนี้ผู้เข้าประกวดหนุ่มคีโอนะ น้องแก๊ปนะจ๊ะ เอ๊ะซิกแพคอยากเปิดไหมจ๊ะเอ๊ะขอบคุณนะที่ follow อ่ะ แล้วก็แสนกว่าอะไรนะ follower แล้วเนาะ เปิดให้เขาเถอะน้องค่ะ
ๆจะดีอะครับ
เธอ
มันไม่ค่อยชัดเลยอ่ะ
นิดนึง ถ้ารอบหน้าถ้า follow แต้มไลค์ไม่ขึ้น พี่ก็ไม่ให้เปิดแล้วจ้ะ เปิดให้น้องนิดนึง อ่ะ นี่โชว์นิดนึง ทำยังไงกินอะไรถึงมีซิกแพคอย่างเงี้ยคะ
ออกกำลังกายครับแล้วก็กินแต่โปรตีนนะครับ
กินโปรตีนเหรอคะ ไม่กินก็กินเป็นไข่ขาวได้ไหม
ใช่ครับ
แนะนำไปเลยแล้วไม่ค่อยขึ้นใช่ไหม นี่พี่นับให้นะ1 2 3 4 5 6 7 แพ็ค
เจ็ดแปด
8
แปดครับ
เอ๊ะหนุ่มคีโอ มีไหมหนุ่มว่าที่ผู้เข้าประกวดโชว์เลยจ้า แข่งเลยลูกแข่งเลยเอานิดนึงอ่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เขาบอกว่าไม่เป็นไรเอาไว้รอบหน้านะจ๊ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บไม่เปิดละอย่างนี้นะ อุ้ยมีอ่ะแอบมีเปิดเถอะค่ะแล้วยังไงฝากน้องๆนะ กดนี่ด้วยถ้าสมมติเขาบอกว่าถ้าเขาได้ที่หนึ่งเขาจะมาเปิดให้น้องดูนะเนาะ Socialcam ร้านอ่ะคนดูเยอะมากเลยแต่ไม่ไลค์อ่ะทำยังไงดีน้องต๋อง
งี้ก็ต้อง
ให้พี่เปิดก็ได้ โอเคค่ะ
<laughs>